วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกับนายนัดทิ้งกันครับ
งานของผมเกี่ยวกับการนัดครับ
นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวนี้ตลาดเปิดกันเยอะนะครับ จะเห็นว่ามีอยู่ทุกมุมทั่วกรุงเทพเลย ผมขายเบอร์เกอร์ที่นี่ และนี่คืองานของผมครับ
ตลาดนัดที่เปิดตอนกลางคืน กลายเป็นธุรกิจที่เกิดใหม่ เพื่อรองรับคนที่ใช้ชีวิตหรือสะดวกที่จะจับจ่ายใช้สอย หาซื้อของกินของใช้ในเวลากลางคืน ซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีคนมากเท่าไหร่ ขยะก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย
เบอร์เกอร์ไส้ไหลไหมครับ มีหมูมีเนื้อนะครับ ขายอาหารมีขยะอยู่แล้วครับ เรื่องธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเศษเนื้อนะครับ เศษผัก เป็นกระดาษห่อถุงพลาสติกกระดาษทิชชู่ แต่เรื่องพวกนี้ผมจัดการได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ ขยะพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเศษเนื้อนะครับ เศษเนื้อเศษขยะต่างๆนะครับ ผมก็จะแยกไว้ทางนี้นะครับผม ส่วนพวกกระป๋องนะครับ กระป๋องพลาสติกกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ผมก็แยกใส่ถุงนี้ไว้นะครับ ส่วนตัวเบอร์เกอร์นะครับผมถึงมือลูกค้าแล้วก็คงไม่เหลืออะไรแล้วล่ะครับ ผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับผมร่วมกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งนะครับผมแล้วนัดทิ้งนัดเก็บตามวันเวลาที่เขตกำหนด
ทิ้งถูกวิธี ถูกที่ ถูกเวลา สองทุ่มถึงตีสาม หรือตามเวลาที่เขตกำหนด นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร